เงาะหรือแงะใครไม่ตบมือขอบ้านไฟไหม้ หรือแงะเอ้าแต่จริงนะเงาะหรือแงะเอ้าเอ้ากลมกลมแล้วก็มีคนดูสิดาวกลมกลมแล้วก็มีคนดูโอ้แม่คนสวยเงาะหรือแงะสมาธิไม่ดีนะเงาะหรือแงะเอ้าแต่จริงเนาะเงาะหรือแงะใครไม่ตบมือเงาะหรือแงะเอ้า เงาะเงาะหรือแงะเอ้ากลมกลมแล้วก็มีคนดู กลมกลมแล้วก็มีคนดูโอ้แม่คนสวยเงาะหรือแงะเอ้าเงาะ หรือแงะแต่จริงเนาะเงาะหรือแงะเอ้าเอ้ากลมกลมแล้วก็มีคนดู กลมกลมแล้วก็มีคนดูโอ้แม่คนสวยเงาะหรือแงะเอ้าเงาะ
กลมแล้วก็มีคนดู
แหงนลงเออ
กลมๆแล้วก็มีคนดู
ลงลงลง เออ เร็วมาก
เงาะหรือ
อันนี้นะคะเป็นเนตรนารี